สวัสดีครับผมอยู่ผมเอเจมาเซียง channel นะครับมื้อนี้ผมจะพาไปหาอีหยังกินไปน้องไปเบิ่งกันนะครับผม
รอเดี๋ยววะ
ไป ไปนะครับผมพาไปหาอีหยังกินไปครับไปเลยพี่น้องไปเลยไปไปไป เดี๋ยวผมจะพาไปหาหอยเชอรี่นะพี่น้อง ต้องสิเป็นไง
ได้เรา
เดี๋ยวไหน
มา
ฮะ
ไปไหนก็ได้ไปไหนก็ได้นี่เดี๋ยวพอไปไหนก็ได้
วันหยุดพี่น้องวันหยุดวันหยุด นี่บอกลงนี่บอก เอาเส้นมันบอกไปต่อไปกันที่ลง ไปครับไปเราจะเบิ่งข้าวหาหอย มาทำสองหนุ่มนะพี่น้องวันนี้เบิ่งน้ำท่วมพี่น้องไปได้อยู่บ่หรอ
เกาหลีไปได้ไปได้ไปได้ไปเลย
ฮะ แมนอยู่บ่
จับเลยจับเลย
มันตายกลางน้ำตัวเฮ้ยเก่งมันเลือกแก่เก่งมึงแมนหรอไปไปโอ้ยไม่
มันมาเลิกมันเลิกมันเลิกมันอันรถอะไรนี่มันยังรถอะไรนี่
บ่ได้
มันยัง
บ่ได้บ่ได้ตัวยางมึงก่อนสวัสดีครับผมอยู่ผมมาเซียง channel นะครับมื้อนี้ผมจะพามาเก็บบักหอยเชอรี่นะครับผมก็มากับไอ้ไส้นะพี่น้องกับตากล้องผู้นึงนะครับผมมื้อนี้มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งการหาอยู่หากินนะพี่น้องมื้อนี้หากับแก้มนะพี่น้องนะไปน่ะโควิดโควิด ตอนนี้ยกเอายากมาแข้งพี่น้องหายังกินได้หาไปก่อนพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง หอยนะครับหน่วยบ่ใหญ่นะพี่น้องมันก็สิ บ่มีกินก็ยังซุ่มเฮานี่นะพี่น้องเอ้ย
ครับเดี๋ยวให้เด็กไปก่อนนี่ หาหอยเดี๋ยวนี่หลายหำ
มาเข้ามา
หาหอยหาหอย
หาหอยละ ใช่ใช่
ว้ามาได้มาได้
มันไปได้สมองนะพาไปได้เด้อมันบอกเลิกนึงนี่น่ะ
นี่ครับนี่ครับหอยครับนี่ครับหอยครับ
อย่าเบิ่งนะพี่น้อง
มาหอยไทยเด็กไทยเด็ก
ใส่ใส่แกมาปลาแกมา
เก็บมาใส่เก็บมาใส่ผู้หำ โอ้หอยลอยเลย
ใส่ใส่
เดี๋ยวถามก่อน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 
ไรดิพี่น้อง
มึงก็เก็บหอยขึ้นรถมึงก็เก็บหอยขึ้นรถ โอ้ยมึงก็ว่าพี่
บักเขา
มึงเอากูไป โอ้ ตายดีกว่าแล้ว
เฮ้ยพี่น้อง หลายหลายอยู่ครับหลายอยู่หลายอยู่ มาซ้ำกินนี่แหละครับพี่น้อง
ครับดีครับ
ซ้ำกินนี่แหละพี่น้อง มาเลยครับพี่น้องมาเด้อ
จกน้ำขังของท่านครับจกน้ำขังถนนครับ
อันนี้เป็นมอง คุณมันไปล่ะมันไปรอดอยู่วะนะ กูอยู่ซอยเด้อ นั่งไว้กู อย่าเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย มาหายังมือ
โอ้ยน้ำสิเข้าตัวมันได้ เล็กน้อยส่งโอ้ โอ้คือหลายแท้ ฮะ บักหอยหยังคือหลายนี่โอ้เบิ่งแน่นี่
หลาย หลายแล้วมัน
โอ้หายเลยพี่น้องมันน้ำมันท่วมถนนพี่น้องมันขึ้นมา
น้ำมันถ่วมครับน้ำมันถ่วม เดี๋ยวมันลงน้ำนี่ตอนกลางเว้นมันลงน้ำนี่
โอ้ย
มันสิบ่ขึ้นมาหยา ยามขึ้นขึ้นมาหยานี่
พี่น้อง พอได้กินพี่น้องพอได้กิน
โอ้แป๊บเดียวสิเต็มละ
หลายหลายหลาย ไปบ่ได้บ่น่ะอะไรอยู่บ่
โอ้
เอา
เอาเบิ่งเดียวไม่เอา อุ้ยหอยหลายหำ
โอ้เบิ่งที่ละ
โอ้ย
มันฟูง
มันอยู่กันเป็นฝูงหำ โอ้มันหลายมันหลายมันหลายอยู่ อยู่เป็นฝูง
เอาไปเสือน้ำหมด เป็นน้ำข้าวก็เอาคือกัน
ไหน
เฮาก็เอาคือกันเฮาก็เอาคือกัน
เอา
โอ้ยหำยังไงนี่
เจ๊หลอด
เอาไปเอาไปเอา
เอาไปกินเอาไป
เฮ้ยยังมาลอยอันหอยกันหมดดิ
โอ้นี่ไข่มันครับ
ไหน
ไป เอาหอย
มาหาหอยหาหอย
อีกประมาณ มาบ่
หอยแบบหลาย
นี่หอย นี่หอย
พ่อก้อยแล้วเฮา
พอไกลแล้วพอไกลแล้ว เอาเก็บแค่นี้ก็พอแล้วครับ
เอาซ้ำนี่นะพี่น้องเอ้ยต้องเอาอะไรหรอกพี่น้องพ่อได้อันนั้นนะ
นิดหน่อยรักไปเพื่อน
จังหวะมันลักไปหมดแล้วครับผม เอาไว้ซ้ำคำก้อยนะพี่น้องนะเดี๋ยวผมพาไปเฮ็ดเมนูนะพี่น้อง เดี๋ยวไปตามที่ต่อตามตอนต่อไปนะครับว่าผมจะพากันไปเฮ็ดอิหยังกินนะครับผม จะไม่บ้างเนี่ยนะ
เอ้
ไป
ไปไปไป
อ่ะนี่ก็เป็นผลงานของเรานะครับพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง แต่หน่วยบ่ใหญ่นะพี่น้อง หน่วยพอดีพอดีจิ้มพอดีกิน เป็นหอยเชอรี่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมพามาเฮ็ดหยังกินนะพี่น้องน่าจะเฮ็ด เมนูหรือสองเมนูนี่แหละครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนี่นะครับผลงานเฮานะครับผมเก็บมากับ
แช่ไว้
แช่ไว้ซะก่อนนะครับผม
2-3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมงเพื่อมันคายดินนะครับผม
ให้ขี้ให้ดินออก
เดี๋ยวตอนนี้เฮาเก็บมาเอาหันเฮากับล้างหลายๆน้ำเอานะพี่น้อง อ่ะ ล้างเลย ซาออกนะครับระวังนะครับมันหอยมันคม มือสั่นเพราะมือแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อนในถอน ก็ได้หลายเติบนะพี่น้อง ก็ได้หม้อหนึงนะพี่น้องตำหม้อห่อนี่แหละ หลายเติบนะพี่น้องนะ ล้างไว้เรื่อยนะพี่น้อง
เอาหัวมา เอาใบตะไคร้ลงก่อน
ใส่ใบตะไคร้นะพี่น้องเอาไว้ใต้หม้อนะพี่น้อง ตะไคร้พันเก่าเลยพี่น้องหอยใส่ลงไปเลย
บ่ต้องใส่น้ำ บ่ต้องใส่น้ำใส่แตะหอย
น้ำมันจะออกมาเองนะครับเนาะแม่นบ่
น้ำมันออกมาเอง
ล้างไว้นะพี่น้อง
ใส่เกลือไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่เกลือนะพี่น้องใส่เกลือลงไปสักน้อยหนึ่งนะครับไม่ต้องใส่หลาย มาตั้งไฟเลยพี่น้องใส่เตาแก๊สนะพี่น้องมื้อนี้ เตาแก๊สนะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วผมมาเปิดให้เบิ่งนะครับผม ฟุบเรียบร้อยนะครับแล้วเบิ่งตอนมันสุกกันนะครับผม
อัน
เอาก็มาเอาใบบักซีดานะพี่น้องถามมันสุกนะครับผมเอาไว้ตะคั่นมันนะครับให้มันกรอบนะครับผมใบบักซีดาบ้านเฮานี่แหละ ต้นใบบักซีดา เอาไว้ตะคั่นนะครับแกะโตมันออกมามาคั่นนะพี่น้องเดี๋ยวผมสิ ไปเฮ็ดให้เบิ่งหรอกมื้อนี้ ก็เก็บไปนะครับผมสุกได้ที่ได้พี่น้องมาเปิดเบิ่งนะครับผม
ฟองเต็มละ
เดี๋ยวเราไปหาเฮ็ดหยังกินพี่น้องมาคั่นกันก่อนนะครับเบิ่งวิธีต่อไปนะครับต้มเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง
ขั้น
ตัวเล็กแต่ว่าเนื้อค่อนข้างที่จะเต็มนะครับพี่น้องพี่ อ่ะเทเลยเดี๋ยวเขาจะเอาตาออกนะพี่น้อง หลายอยู่พี่น้องพี่นะ หลายอยู่เด้ พูด เดี๋ยวเขาเอาตาออกกันนะครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง อ่ะหอนทองว่าเอาเนี่ย
เอาใส่หน้ากากก่อน
ใส่ยังไงนะจะกินยังไง ก่อนเขาจะเห็นกับเขานะพี่น้อง หอนทอง
รออยู่
รอแล้วเนาะเอานุ่งก็ดีนะวันนี้โอพุด มาพี่น้องมาไม่กันวันนี้อ่ะทดสอบไปเขาเบิ่งแรงเก่งจักหน่อย จะมาหักแตกยังไงเนาะ
ทดสอบคนละสอนคนละสอน
เอาเห็นก่อนเห็นก่อน
นี่นะครับ วิธีนะครับ
วิธีการเห็ดนะพี่น้อง เอาถุงมาอันหนึงนะครับผมสวยเฮามาใส่เนื้อมัน
ถุงตัวนี้ถุงตัวนี้คือใส่ขี้มันถิ่ม กับตา
เอา
ครับ
เอาแกะออกพี่น้อง นี่เอาใส่มันออกนะครับเอาตามันออก
เอาไปล้างคันอีกทีนึง
เสร็จแล้วเอาตามาให้เขาเบิ่งไงเด้อครับว่าตาเป็นแนวไหนตาหอยเชอรี่
นี่ครับ
นี่ตามันให้บ่นี่พี่น้องเนี่ยไปเลย นี่ตามัน นี่ มองนี่แล้วพี่น้องมันเมาโอเคครับผม
กัดออก
เอาก็อันนี้ออกนะครับผมใส่จานไว้
เอาเยอะเยอะนี่ครับหอยมันเต็มดีนะครับนี่
หอยเต็มดีอยู่ครับรอบนี้
แต่ตัวหน่อยก็จริงแต่ว่าหอยเต็ม
เดี๋ยวเราสิไปล้างน้ำอีกเทื่อนึงนะครับผมไปคั่นใบบักซีดามัน
เดี๋ยวอีกวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งนี่ครับตามันนี่
เนื้อมัน ตามัน เห็นพี่น้อง
แต่ต้องไปล้างอีกขันอีกทีนึง
ครับก็แกะไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง
ค่ะ
อ้าวมาเบิ่งวิธีคั่นนะครับสองแบบนะครับแรก แบบที่หนึ่งนะคั่นตะไคร่นะพี่น้อง เขาเอา
ใบตะไคร้ใส่
ใบตะไคร่ใส่จากที่เอาตามันออกแล้วนะพี่น้อง
เอาน้ำใส่หน่อยนึง
น้ำใส่หน่อยนึงกับคั่นเลยพี่น้อง
เอาเกลือใส่หน่อยนึงก็ได้
เอาเกลือใส่น้ำนิดนึงนะพี่น้อง
มันจะกรอบนะมันกรอบมันแสบด้วย อย่าใส่หลายมันเข้ม
คั่นเลยพี่น้อง อันนี้เมือกมันออกนะพี่น้อง
ขันแล้วล้างอีกไง
คั่นไปเรื่อยนะพี่น้องให้เมือกมันออกนะ นี่มาว่าสนามลงให้บอกพี่น้องพวกเมือกพวกน้ำมันก็สิออกมา
ขันเอาปีบออกก่อน ใส่ถ้วย
นี่เขาคั่นแล้ว สีขาวพี่น้อง
ขันไป
อันนี้สูตรที่สองนะพี่น้องใบบักซีดานะครับผม
ขันให้มันกรอบ
คั่นให้มันเนื้อมันกรอบมันขาวนะครับเอ้า อันนี้คั่นใบบักซีดานะพี่น้อง แบบที่สองนะครับผม คล้ายๆกันเลยกับคั่นก็ยังแบบที่หนึ่งนะครับผมแทงไข่ตะไคร้
แต่ว่าตัวนี้มันกรอบ
ตัวนี้เนื้อมันจะกรอบกว่ากันนะครับผม
ตอน
คั่นคือกันนะครับผมคั่นคือเก่า คั่นไปเรื่อยแล้วก็เทน้ำใส่นะพี่น้อง นี่ใส่ใบบักซีดาเลยพี่น้อง
ขันแล้วไม่เห็ดขันแล้วไม่เห็ดหอยมันกรอบดิ มันเป็นแบบเป็นยังหรอ ลองดู
เด้งๆกรอบๆพี่น้อง
กรอบไม่ดีดิ
ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งได้ครับสูตรนี้
ใบชีร้านกรอบ
คั่นไปเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการคั่นมาสักพักหนึ่งนะครับผมหลายน้ำแห้งนะครับเบื้องเนื้อนะครับผม ขาวจุนพูนนะครับบาดนี้ เดี๋ยวเราจะไปตำน้ำจิ้มนะพี่น้องตำน้ำจิ้มมาแล้วมากินพร้อมกันครับผม
เป็นอยู่บ่
แซ่บแล้วกันครับผมเขาเห็ดเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมเห็ดเจียวเรียบร้อยอันนี้เป็นเจียวจิ้มนะพี่น้องเห็ดจิ้มซื้อนะครับผม มากินกันเลยครับผม เอ้าเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องหอยเฮานะครับมาเห็นกันกินกันนะครับผมมามาครับมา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 กินมานี่ มาพี่น้องมา
มาเขานี่นี่นี่
มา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  มาครับผม
หัวยังไงได้เป่ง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 
เจียวนะครับ สุดยอดสุดยอด ส่วนบุรอันนะครับผมส่วนนี้ก็เฮงหูกันอยู่นะครับผม
อืม
เป็นไงบ้าง
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่พี่น้อง
อู้แซ่บเลย ใช่ล่ะมานี้
พูดบอกข้าวเลย
หัวใหญ่เป่งครับ
บ่ข่าวเดี๋ยวขัด
ครับ ขันหลายอย่าง
จนขันจน แบบสีดำมันกรอบแล้ว
การเนี่ย
มาพี่น้องมา
มันสั่นบ่กล้ากินกันโอ้ยมึงกินยังไงเนี่ย มันเกิดเมื่อไหร่
ตายแล้วครับผมงานละมาพี่น้องมา เนื้อเด้งดีแห้งว่ะ
มันสุดๆเลยไหมมันแซ่บ
กรึบๆเลยเนาะ
สูตรอันนอกขักดีว่ะ สูตรขันใบบักซีดา
เจียวเจียวเจียว
มันแซ่บเลย
ตัวนี่เก่งเลี้ยงหอยแต่แนวนี่เนาะ
มาพี่น้องมา
ไว้
หอยนั่นนี่เก่งขนาดนี้
หอยข้าวแล้ว
มาครับมา แซ่บกันรับแก้มพี่น้องรับแก้ม
ผักได้ผัก
ครับ
จะว่าฟังเลย
ครับ
เจ้ามันพอดีเลย
มาครับมา
เจียวแซ่บดีว่ะโอ้ยมีไก่ไก่
นี่มันจริงใจกับแซ่บกันนี่
ใจยังแน่เสีย บอกชุดพี่น้องเพื่อนนะ
พริกแห้ง
พี่แห้ง
กระเทียม
กระเทียม
มาครับมา
พริกสดพริกสดเขียว น้ำปลาบักพริกน้ำปลาแล้วก็อันผงชูรส
แซ่บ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 
แค่นั้นล่ะ กะอันมะนาวแค่นั้นบ่ บ่ต้องใส่หยังหลาย
ถ่ายคลิปบอกพี่น้องเลยเด้อ
บ่ต้องใส่หยังหลายหรอก ต้องเหนียวใส่ดอกตามบ้านเฮา
ดีเลย
สูตรบ้านเฮา
ทำยังไงพี่น้อง
มันสิเบิด
เลี้ยงหน่อยรักกับพ่อมันนั่น
หลักหอย
มาพี่น้องมามามา
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง สามบาทเท่านะครับพี่น้องง่ายอยู่ง่าย
โอ้แซ่บเลย มาพี่
มาเอาไอ้พี่มากินเลย
มา
มามามาหลดมาหลด มันแกล้งตัว
ยาของธิดาบ่
บ่เป็นหยัง โอ้แซ่บแซ่บมา
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
อืม เอาเรื่องเนี่ย
โอ้แซ่บเลย
หอยตัวเป่งเลยพี่น้อง มาจำพามาเด้อ
นี่ต้อง เอาไปฝังน้ำเลยครับเลย
ไปยังก่อน
ใบสัง หอม
ใบบักสัง มาใส่หมกก็สิแซ่บ
โอ้ยหมกกันหน่อไม้แซ่บแล้ว มากินหมกได้หน่อไม้แซ่บ
มาครับมา
อยากมานี่
อันนี้มาพี่ ได้คนตัวนึงแซ่บ
บ่มี พี่แข่งใส่ซื้อนี่พริกสดพริกสดแดงๆบ่มี
นี่จะใบบักสังกันพี่น้อง กิน
มาพี่มาพี่ มาพี่ มาเยี่ยมเลย มาเว้ย สุดยอดเลยครับ
ลองเข้าไปลอง
ชิมเบิ่ง
กินเบิ่งแซ่บปะ
อีสานเฮาต้องใส่มือบ่ใส่ช้อน
เอออีสานบ่ต้องใส่มือต้องใส่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่ใส่ช้อนมันต้องใส่มือมันแซ่บ
สดสดหวานแห้งเนื้อมันหวานแห้งพี่น้อง ก็เป็นของมื้อหนึ่งของวันหยุดนะพี่น้อง แล้วคลิปหน้าอยากให้เฮ็ดจังไดก็คอมเมนต์มาได้ก็ได้ครับผมว่าอยากให้ผมเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังนะครับผมช่วงนี้เป็นวันหยุดของใครหลายคนนะครับผม ก็มาเฮ็ดเมนูสู่กินนะพี่น้อง นะครับมา เป็นแบบ บ้านๆพี่น้อง
สวยงาม
แซ่บแซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ
เจ้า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 
มึงคือว่าตามให้เมียมึงกินเนี่ยเอ้า
พอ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 
เอาตังค์ให้เมียมึงกินเนี่ย
โสดโสดเจ้าเจ้า
เสิร์ฟไม่ได้ผู้วาวนะพี่น้อง
เสียไป
เสียอี
มาเลยครับมาเด้อมาเด้อ อ่ะสำหรับมื้อนี้ผมก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยวันหยุดนะครับพาอีกวันนะครับเฮ็ดหยังกินแซ่บๆกันนะครับผมสำหรับใครมาคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำทีมงานนั่นด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม